เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือนช่วยกันตักเตือนและโลกโลกล้านล้าน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอดยาวนาน วัฒนธรรมบ้านเราสืบทอดยาวนานโกยาตายายให้ไหวของดีของดีแล้วให้ไหวของดีหนุ่ย ปากใต้อุดมและสมบูรณ์มากครัน ภาคใต้อุดมและสมบูรณ์มากครันธรรมชาติสีสันและสง่าราศี นั่งลุงโนราลิเกปากามี นั่งลุงโนราลิเกปากามีรวมสร้างความดีศักดิ์ศรีชาวใต้ โอ้แล้วรวมกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีชาวใต้นะโลกโลกล้านล้านเฮอ
เกิดมาชาติหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิด การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบนะครับ ครับท่านผู้ฟังครับนี่คือรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผมศิลปินมานูนกำเนิดทองนะครับวันนี้มาพบกัน ช่วงบ่ายแก่ๆของวันอาทิตย์ แล้วกับบ่าย 2:10 นาทีตรงเนี้ยมาพูดคุยกันหอมปากหอมคอว่ากันไปตามเรื่องตามราว นะครับวันนี้ก็โฟนอินนะครับมาโฟนอินวันนี้มาภารกิจเทวยศนะครับ ฝนตกนะครับ ในตัวเมืองก็ตกแรกเดียวนะครับ ตอนนี้แรงแล้วนะครับมาถึงเทวยศตรงนี้นะครับแรงแล้ว ก็ต้นไม้ก็ดีใจนะครับ <laughs> นะครับก็เป็นคนก็ดีใจเว้ยได้มีน้ำมีอะไรขึ้นมาถือว่าตกใจได้นะครับ ตก พอสมควร นะครับตกคิดว่าน่าจะ ดินนี่จะอุ้มน้ำได้พอสมควรตกปริมาณหลังจากที่เราร้อนครับ ร้อนกันเป่งๆนั่นในก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถือว่า ก็อย่างดีนะครับมรสุมก็ตอนนี้มันก็เหมือนว่านะครับมันจะไม่ตกตองตามฤดูกาล ไปตามเรื่องตามราวกันไป นะครับ ความเปลี่ยนแปรแปรปรวนของอากาศสภาพดินฟ้าอากาศก็เป็นเรื่องปกติ นะครับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับมาพบครับ พูดคุยทางสวท.ตรังนะครับ มาพูดคุย หลายๆเรื่องนะครับพอไปได้ก็มาเล่าตู้กันฟังไหนได้นี่ก็มาพูดคุยกันไปตามเรื่องตามราว นะครับ5 ถึง 9 มีนานี้ก็อย่าลืมนะครับ งานลูกลม งานลูกลมน้ำมึนซี่นะครับชื่อว่าหลายๆท่านก็ ไปเที่ยวแล้วรู้สึกว่าเป็นงานที่ การสนุกสนานมีกิจกรรมได้มากมายจะเป็น อบต.จะเป็นศิลปินจะเป็นการกาค่ายอะไรต่างๆก็เป็นงานที่ว่า จัดขึ้นมาแล้วเป็นที่รู้จักนะครับของคนทางจังหวัดคนในจังหวัด งานลูกลมของจังหวัดตรัง 5 ถึง 9 มีนานี้ นะครับก็ประชาสัมพันธ์ ให้พี่น้องได้รับทราบกันเอาไว้ นะครับไปเที่ยวและ พักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายกันไปตามเรื่องตามเรา ไปเลือกซื้อเลือกหน้าสินค้ากันไป นะครับเท่านั้นเองครับชีวิตของคนบางทีก็แต่เหนื่อยจากหน้าที่การงาน ก็ไปพักผ่อนหย่อนใจนั่นนะครับ ไปพักผ่อนหย่อนใจผ่อนคลายกันเป็นกิจกรรมนะครับ มันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งของมวลมนุษย์นะครับ มนุษย์ก็ต้องมีการบันเทิงเพื่อผ่อนคลายบ้างไม่ใช่ว่า เราทำแต่งานเราไม่มีการผ่อนคลายคลายเครียดก็ว่า มันจะมีผลต่อสุขภาพ ยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงนั่งคุยกับเพื่อนพ้องบางตามความเหมาะสม ไปเที่ยวพักผ่อนบางตามความเหมาะสม นะครับ ไม่ใช่ว่าเที่ยวจนว่าไม่ต้องทำมาหากินก็ไม่ได้ เครียดมุ่งมั่นแต่เรื่องทำงานจนว่าไม่ได้พักผ่อนหย่อนใจไม่ได้ยิ้มไม่ได้หัวไม่ได้หลายเรื่องเนี่ย มันก็ไม่ได้ครับท่านผู้ฟังมันก็มีผลต่อสุขภาพเหมือนกันแหละ ก็เรียกว่าเราจัดสรรเวลาก็เป็นเรื่องปกติที่เราต้อง จัดสรรเวลาของตัวเองคือเป็นคนนะครับ ถ้าเรายิ่งเครียดสะสมนี้มันเป็นบ่อเกิด ในหลายๆอย่าง มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับโดยหลักการแล้วครับโดยหลักความเป็นจริงแล้วก็ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเนี่ย การดูแลสุขภาพกายต้องดูแลสุขภาพใจด้วยนะครับ ท่านผู้ฟังครับ สุขภาพใจก็สำคัญ ซึ่งสุขภาพใจนี้เราจะดูแลกันวิธีน้อยมันก็มีหลายวิธี ก็เรียกนะมีนันทนาการมีการบันเทิงบ้าง ดูหนังฟังเพลงเที่ยวพักผ่อนตามความเหมาะสม มีข้อแม้ว่าต้องตามความเหมาะสม เพราะ ต้องทำมาหากินนะครับ ถ้าไม่มัวแต่เที่ยวไม่ทำมาหากินมันก็ลำบาก แต่ในกรณีคนที่เขาเลือกเฟือ เขาถือว่าถ้าเขาไปเที่ยวแล้ว กิจการการงานเนี่ยก็ยังดำเนินไปได้เขาเที่ยวได้คนเราบุญวาสนาไม่เหมือนกันนะครับ บางคนรวยเที่ยว รอบโลกก็ได้นะครับ กิจการก็เดินหน้าไปได้เพราะเขาวางแผนงานวางหน้าที่ไว้ดี นะครับก็อยากวางหลักการของหน้าที่การงานไว้ดี ถ้าไปเที่ยว ก็ได้ก็ได้ในเมื่องานกิจการก็ไม่เสียเพราะวางระบบไว้หมดแล้ว การเงินก็เข้ามาอยู่ทุกเวลา แต่ในขณะเดียวกันบางคนถ้าไม่ทำไม่มีกินในนั้นเลยลำบากนะครับ ต้องทำ อาเจ้ากินขำเพราะว่าบางครั้งต้องมานั้นนะครับ มันต้องมานั้นซึ่งคนเราไม่เหมือนกันนะบางคนเที่ยวได้ทั้งปีก็ไม่พลือ เที่ยวเลยกิจการก็ยังดำเนินการไปได้ แต่นั้นก็มีไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับบุคคลประเภทนี้ส่วนใหญ่ก็ต้องทำมากินหน้าเจ้ากินขำกันเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติธรรมดา ว่ากันไปนั่นคือ เราสู้กันฟังนะครับว่า หลายๆท่านสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนครับท่านผู้ฟังครับปัจจุบันนี้ สังคมเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่ามันเปลี่ยนวันต่อวันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนวันต่อวันเลย นะครับในการดำเนินชีวิต ตั้งแต่พอ เทคโนโลยีเข้ามาเนี่ย โซเชียลเข้ามามันทำให้การดำเนินชีวิตของคนนี้เปลี่ยนไป นะครับ ซึ่งเราต้องรับมันให้ได้นะครับต้องอยู่ด้วยการรับมันให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลข่าวสารในแอปพลิเคชันในแพลตฟอร์มต่างๆอะไรเหล่านี้นะครับ ก็อย่าเชื่อให้หมดนะครับสิ่งที่ดีๆมันก็มีนะครับ ถ้าเราเข้าไปในโซเชียลจะไปใน YouTube ใน Google อะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็เดินทางไปถึงใช้ระบบ AI แล้วถ้าใช้เป็นมันก็มีประโยชน์ ในการดำเนินชีวิต นะครับ แต่ในขณะเดียวกันในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก็เป็นช่องทางหากิน ของมิจฉาชีพจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรเหล่านี้เลยครับ มันทุกอย่างมันจะมีช่องด่านเสมอ นะครับท่านผู้ฟังครับมันจะมีช่องด่านเสมอ ซึ่ง คนที่สำคัญคือตัวของเราเองนะครับ ต้องอย่าเชื่อได้ง่ายปัจจุบันนี้แต่ว่าไม่เชื่อไปทั้งหมดก็ไม่ได้ บางสิ่งบางอย่างก็ต้องเชื่อไว้บ้าง การเชื่อได้ หรือไม่เชื่อเนี่ยตรงนี้แหละครับท่านผู้ฟังครับ เราต้องใจสติปัญญา ว่าสิ่งนี้เชื่อถือได้อันนี้เชื่อถือไม่ได้ ต้องเอาปัญญาเนี่ยสติปัญญาเนี่ยเข้ามาแต่ใครก็มาวิเคราะห์ก็มาตัดสิน นะครับต้องยอมรับนะแต่ผม ไปมาหลายจุดไปมาหลายที่แล้วก็เห็นสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปมาเป็นสิ่งที่ว่า เราเองก็ต้องเฝ้าระวังและก็ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองในบางเรื่อง นะครับในบางเรื่องก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิต นะครับ ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม คนในครอบครัวก็ต้องดูแลกันมากขึ้นนะครับ อย่าไปหวังอย่าไปถึงว่าคนนั้นคนนี้จะมาช่วย แต่สังคมมันเปลี่ยนกันช่วยเหลือเอื้ออาทรนี่มันห่างออกไปนะครับ มันมีแล้วครับไม่ใช่ไม่มีแต่มันห่างออกไปไม่เหมือนแต่แรก ตอนเราเอียดนะมีการเอื้ออาทร มีการเอาใจใส่มีการแบ่งปันอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ผมพูดจากที่ ผมประสบการณ์มานะครับพอปัจจุบันนี้มันห่างๆ ความเห็นแก่ตัวของคนมันจะเกิดขึ้นเพราะสภาพสิ่งแวดล้อม สภาพความอยู่รอดของตัวเองนะครับ เลยขาดคุณธรรมไปในบางเรื่องนะครับขาดคุณธรรม ขาด ศีลธรรมในสิ่งเหล่านี้ มีการ เอาเปรียบเห็นแก่ตัวมากขึ้นฉะนั้นเราก็ ต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในครอบครัว ต้องดูแลกันมากขึ้นต้องเอาใจใส่กันมากขึ้น ต้องมีการ รอบคอบมากขึ้นประหยัดมัธยัสถ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องตัวปัจจัยนั่นคือการเงินการทอง ทุกอย่างนะครับ ตื่นมาทุกวันเนี่ยเราต้องมี ค่าใช้จ่ายทุกครอบครัวต้องมีนะครับ24 ชั่วโมงก็ว่าได้นะครับอย่างน้อยๆค่าไฟเนี่ยเราใช้อยู่ทุกวันนั้นมีค่าใช้จ่ายอยู่ทุกวินาที ค่าน้ำค่าไฟนะครับค่าเน็ตมือถืออะไรเหล่านี้นะครับค่าลูกไปโรงเรียน พอขี่รถกับพอหล่อมุ่นกับไส้มันกันแล้วครับ คือถ้าคนที่เขามีกำลังนะครับเขามีงานที่มั่นคงก็ไม่น่าจะปลื้อนะครับ แต่คนที่ว่ารายได้ไม่มั่นคงไม่ชัดเจน แต่ว่าค่าใช้จ่ายเรานี่ชัดเจนนะรายได้ไม่ชัดเจน พอรายได้น้อยรายจ่ายสูง ก็คิดเลยนะครับมันจะอยู่หรือก็กลายเป็นหนี้เป็นสินของ ที่มันที่เป็นอยู่นะครับหมานะครับที่ผมเจอเนี่ยครับ ไปกู้หนี้ยืมสินมาตรงไก่เปิดให้กู้ก็กู้กันไป สถาบันการเงินก็ ให้กู้ก็ต้องกู้กันไป ซึ่งที่นี่ก็พอกู้แล้วไม่มีกำลังใจเขาก็ยึดบ้านยึดดิน ผมมีเพื่อนพ้องทีมงานหลายคนนะครับที่ประสบแบบนี้ ผมเองก็พยายามที่จะเอาตรงนี้มาเป็นตัวอย่างว่าอย่าให้เกิดขึ้นกับเราแหละนะครับอย่าพยายามอย่าให้เกิดขึ้นกับเรา วิเคราะห์ว่าถ้าพอถึงจุดนั้นเราก็ไม่รู้ไปพึ่งพาใคร นะครับเก็บเหล็กผสมหน่อยมีบ้านอยู่ โอเคปัจจัยสี่เป็นหลักอาหาร ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค จะเพิ่มปัจจัยห้าปัจจัยหกจะเป็นมือถือจะเป็นรถบางก็ตามความเหมาะสม เอาไว้ คือต้องรอบขอบอะทุกวันนี้ต้องรอบขอบนะครับ เดี๋ยวประมาทไม่ได้ที่ผมเจอมาหลายๆอย่างนะครับว่า พอเขาเปิดโอกาสให้กู เนี่ยบางคน ตัวที่เนี่ยผมเจอกับทีมงานกับเพื่อนพุ่งเองกู้จนว่าเรา โชคหักเงินเดือนจนไม่เหลือได้เลยอะไรแบบนี้นะซึ่งทำให้เกิดภาวะเครียดนะภาวะเครียด พอสิ้นเดือนก็สิ้นใจ ซึ่งทำให้ไม่มีกำลังใจในการทำงานนะ อันนี้เราสู้กันฟังหลายๆฐานก็คงเจอกันอยู่นะครับ เราเปลี่ยนพฤติกรรมไหมนะครับ เปลี่ยนพฤติกรรมไหมในการดำเนินชีวิต นะครับเปลี่ยนพฤติกรรมไหมในการดำเนินชีวิตก็จำเป็นต้องต่อสู้กันไป เหมือน สุภาษิตก็ว่าหลายๆคนก็เล่นกันใน TikTok ในเฟซอะไรต่างๆว่าคนเราอายุไม่ถึง100 ปีนะครับ ก็จริงอยู่นะครับ แต่ว่า ว่างให้ถึงร้อยตรงนั้นนี่ทำปลื้อ ที่ดำเนินชีวิตผันปลื้อวางแผนชีวิตผันปลื้อ ถ้าเกิดเป็นไข้ไม่บายขึ้นมานอนเทนี่โยกันผันปลื้อไกลดูแลมันซับซ้อนนะครับ ทำให้ดีที่สุดก็แล้วกัน อะไรจะเกิดก็บอกไม่ได้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่อง ต้องดูแลเป็นพิเศษเลยครับสำคัญมากครับท่านผู้ฟังครับ ปัจจุบันเนี่ยมันจะต่างกับเมื่อตอนเราเด็กเราสังเกตว่าคนแต่เล็กอยู่กันเป็น8 9 10 ปี100 ปี อาจจะเป็นผลสิ่งแวดล้อมนะครับผมสันนิษฐานว่าคนแต่เด็กก็ไม่ค่อยเครียดด้วย อาหารการกินก็ไม่ได้รู้ได้ได้มาก นะครับ <coughs> แล้วก็ไม่ได้ มีสารเคมีไม่มีฟาสต์ฟู้ดอะไรต้องกินอยู่บ้านไร่ปลายนาไม้ฟืน อุ้งก้าวเกียงมันกาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็อยู่กันได้ ไม่มี ความเครียดในเรื่องการดำเนินชีวิตไม่เคยมาทวงหนี้ไม่มีหนังสือจากธนาคาร <laughs> ไม่มีการเน็ตไม่มีขามือถือ อย่างไรก็กินนั่นกันไปให้จำความได้ตอนนี้เดียดนะครับ สังคมเราก็อยู่กันแบบ อย่างท่านในยุคข้าวสองมือเลยนะครับผมเองกันอย่างท่าน ยังนึกถึงภาพที่ว่าพ่อแม่ ทำมาหากินปลูก ข้าวดำนาทำไรยังมีการทำไร ไปแต่งฟักกันไปปลูกข้าวกันไป นึกภาพเลยบางคนก็นึกภาพไม่ออกแต่ผมเองจะนึกภาพที่ว่า ไปช่วยพ่อแม่ทำนา เก็บน้ำยางใกล้ทำแป้นแต่เล็กไม่ก็ไม่ค่ายน้ำเหมือนปัจจุบัน เราทำแป้นกันมาทำจัก มุ่นจักทำเป็นแป้นเป็นแป้นใกล้ น้ำใกล้ขึ้นยางกันหรือว่าจะใกล้กี่คนก็เลยแต่นะครับท่านผู้ฟังครับ อันนี้พูดถึงเราก็ภูมิใจที่ว่า พ่อแม่ได้ดูแลเรามาแล้วก็ยังสำนึก ในบุญคุณของพ่อแม่มาตลอด นะครับที่ช่วยให้เราได้มีชีวิตเป็นถึงปัจจุบันนะครับถึงพ่อแม่จากไปแล้วก็ยังไม่ลืมในสิ่งเหล่านี้ จะพยายามที่จะมาสอนลูกสอนหลานโตไป รู้แล้วว่ามันทางยุคนะแต่ละยุคมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว พอไม่เหมือนกันแล้วเราก็ต้อง พยายามสอนไปอีกแบบหนึ่งการสอนลูกสอนหลานปัจจุบันแต่ทางนี้และทางนั้น ลูกต้องเป็นคนดีเป็นคนที่ต้องแก้ปัญหาให้ได้ ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ในยามคับขัน นะครับในยามคับขันต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้ นะครับ โอเคนะครับท่านผู้ฟังครับตอนนี้ฝนแรงแล้วครับเดินทางมาห้วยยอด เดินทางมาห้วยยอดฝนแรงแล้วตอนนี้น้องสุโรจน์อยู่ทางสถานี รายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ก็จากลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาพูดคุยกันไหมฟังเพลงกันไปบ่ายๆเรื่อยๆทาง สวท.ตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์ รายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ผมมนูญกำเนิดทอง จะมา พบปะพี่น้องพอหอมปากหอมคอในวันอาทิตย์ ช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงเพราะว่าตรงนี้นะครับ แลงกันภาษาบ้านเราภาษาบ้านพูดคุยเราสู้กันฟัง ไล่เรื่องนะครับแต่เราจะมาเล่าสู้กันฟังมันมีมากมายไล่เรื่องอย่าลืม5 ถึง 9 มีนาคมไปเที่ยวงาน งานลูกลุ่มของน้ำมึนซี่นะครับ เตือนเพื่อที่ใครลืม เดี๋ยวน้องสุโรจน์ เปิดเพลงให้ฟังจนจบรายการไปเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ